วันนี้มีเรื่องน่าตื่นเต้นเกิดขึ้นในดินแดนสายรุ้ง ทุกอย่างที่นั่นเป็นสีรุ้งแสนสดใส แม้แต่ก้อนเมฆก็เป็นสีชมพูฟูฟ่อง มีเพื่อนซี้สองคน ชื่อกระต่ายปุยฝ้าย และโดนัทน้อยที่มีขาเดินได้ กระต่ายปุยฝ้ายกำลังจัดงานเลี้ยงฉลองการเก็บเกี่ยวเยลลี่เบอร์รี่ แต่จู่ๆก็มีปัญหาใหญ่เกิดขึ้น เยลลี่เบอร์รี่มหัศจรรย์หายไปหมดเลย โดนัทน้อยบอกว่า เขาเห็นผีเสื้อแสงดาวตัวจิ๋วบินมาแล้วร้องเพลงสะกดจิตทำให้เยลลี่เบอร์รี่กลายร่างเป็นลูกบอลเด้งดึ๋ง แล้วกระโดดหนีไปทั้งสวน ปุยฝ้ายและโดนัทน้อยจึงออกเดินทางตามหา พวกเขาไปถึงภูเขาน้ำตาลปั้นสูงใหญ่ และพบว่าเยลลี่เด้งดึ๋งกำลังเล่นซ่อนหาอย่างสนุกสนานกับหนอนน้อยสีเขียวที่สวมหมวกเห็ด ปุยฝ้ายหัวเราะเสียงดัง แล้วบอกว่าพวกเธอซนจริง ๆ นะ โดนัทน้อยใช้ครีมช็อกโกแลตวาดรูปยิ้มบนพื้น พวกเยลลี่เบอร์รี่เห็นแล้วก็วิ่งกลับมาหาทันที เพราะพวกมันชอบรอยยิ้มมาก ปุยฝ้ายจึงสอนให้เยลลี่เบอร์รี่เล่นในสวน แต่ไม่ให้กระโดดหนีไปไกลอีก ทุกคนมีความสุขมาก และฉลองด้วยแซนด์วิชขนมปังขิงที่เต้นระบำได้ งานเลี้ยงครั้งนี้อร่อยและสนุกที่สุดในดินแดนสายรุ้ง